มงหลายๆค่ะ
แม่ค้าขาย
เพราะว่า เพิ่นสั่งแม่ค้าก็เลยฟังนี่ก็เลยต้องแพ็คให้เพิ่นเบิดจ้า
อ๋อ
ก็เลยเหลือซ้ำนี้
อันนี้ล่างห้าสิบบาท ใหญ่อยู่เด้ นี่ห้าห้าสิบเจ็ดสิบ อันนี้เจ็ดสิบด้วยจ้า
ตามหัวน้ำค่ะ ตามหัวน้ำหวานจ้าคือ
อ๋อ คิดราคาจากหัวน้ำ
ใช่ค่ะจะร่างใหญ่บ่เกี่ยวกันเฮาคิดที่หัวน้ำหวาน
จ้ะ อ๋อ
จ้าเฮาคิดตรงที่หัวน้ำหวานจ้า
อ๋อจ้ะ
หลังจากหลังหลังจากนี้บอกแล้วว่าหลังจากฝนตกดูมันก็บ่มี
อ๋อซิเมิดเลยบ่
นี่อยู่ครับแต่มันบ่มีน้ำ
น้ำบ่นักน้ำค่ะจ้า
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวถ่ายทั้งคุณน้ำเด้อ
ได้
อ๋อ
พายุร้อนเขาเริ่มถอดแล้ว
ถ้าฝนตกบอกเขา
อ๋อ ถ้าฝนตกน้ำมันจะน้อย
เขาจะถอดน้ำ
พอน้ำออกเหลือแต่ตัว
ของของของธรรมชาติครับ
อ๋อ
เอาไปใส่
โอ้ใหญ่ อันนี้จักบาทนี่
อันนั้นจะสามร้อยห้าสิบจ้า
สามร้อยห้าสิบ
ครับ
แต่ว่าคุ้มค่ะ ตัวนี้คือคุ้ม
อ๋อ
ช่วงนี้ช่วงนี้มาซื้อได้เลย จะได้ราคาดี
จ้ะ อ๋อ ราคาดี
จะได้หัวน้ำดีไหมคะ
น้ำน้ำก็จะเต็ม
อ๋อ ราคาดีคือแพงหรือถูก
ก็พอไปพอมา
มันราคา
พอไปพอมาค่ะ
น้ำครับ
แต่ว่าถือใจไหมค่ะนี่แถมเหรอ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้ถ้าไปน้ำมันจะได้เต็ม
อันนี้แม่ค้าแพ็คขายหยุดเส้น เส้นอันนี้อะไรนะ
รัตนบุรี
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 รัต
เส้นทางท่าตูมรัตนบุรี
ท่าตูมรัตนบุรีแวะได้ร้านไหนนั่นนี่
ใช่
ร้านน้อง
ร้านน้องต้นข้าวค่ะ
ร้านน้องต้นข้าว
ร้าน
ร้านแรกเลยไหมนี่
ร้านแรกค่ะมาจากท่าตูมร้านแรก
ร้านแรกจากท่าตูม
ใช่ค่ะ ถ้ามาจากรัตนะก็ร้านสุดท้ายค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่โอ้แม่ค้าใจดีแม่ค้าลดแลกแจกแถม
แถมอย่างเดียว แม่ค่ะแถมอย่างเดียว
<laughs> เดี๋ยวมืออื่นสิมือหลังสิมาสื่อไหม
ได้จ้
ครับ
พูดเมื่ออื่นผิดต้องมือหลัง
า
ครับถูกต้องครับ
<laughs> เมื่ออื่นคือพรุ่งนี้ <laughs> คุณยายขอถ่ายหน่อยนะ โอ้ยผึ้งคุณยายใหญ่มาก ใหญ่
ค่ะเดี๋ยวก่อน